วิธีตั้งค่าไม่ให้จอโน้ตบุ๊กดับเอง ปิดโหมด Sleep ในโน้ตบุ๊กสามารถกดตามนี้ได้เลยครับ ให้เรากดคลิกซ้ายไปที่ปุ่ม Start Windows ต่อมาให้กด Power Option ต่อไปนะครับให้เรากด Screen Sleep หน้าต่อไปนะครับ ถ้าเป็นโน้ตบุ๊กจะมี 2 ส่วน ส่วนที่ 1 ตรงนี้จะเป็นเวลาที่เราเสียบปลั๊กก็ให้ปรับเวลาตรงนี้ เลื่อนลงมานะครับ และกด Never เพื่อที่จะไม่ให้จอโน้ตบุ๊กดับเวลาที่เราเสียบปลั๊ก ต่อไปนะครับ On Battery หรือว่าตอนที่เราถอดปลั๊กและใช้แบตเตอรี่ในโน้ตบุ๊กก็ให้ตั้งค่าได้เลยครับ ถ้าไม่อยากให้ดับก็ปรับเป็น Never เหมือนกันทั้งสองส่วนได้เลยครับ เมื่อเราปรับตามนี้แล้ว หลังจากนี้นะครับเราก็สามารถใช้งานโน้ตบุ๊กแบบที่จอไม่ดับได้เลยครับ ต่อมานะครับจะเป็นอีกกรณีหนึ่งถ้าเรานะครับไม่อยากให้จอโน้ตบุ๊กดับลงเวลาที่เราพับจอแบบนี้นะครับ ถ้าเราไม่อยากพับจอแล้วจอดับให้ตั้งค่าเพิ่มเติมตามนี้ได้เลยครับ ให้เรากดคลิกซ้ายนะครับตรงนี้จะเป็นคลิกซ้ายที่ปุ่ม Start Windows เสร็จแล้วนะครับให้เราพิมพ์ Control Panel พิมพ์ตามกรอบสีแดงเข้าไปได้เลยครับ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วนะครับก็ให้กดเข้าไปที่ Control Panel หน้าต่อไปนะครับให้เราปรับตรงนี้เป็น Last Icon เสร็จแล้วนะครับให้เรามาเลือก Power Option ต่อไปนะครับให้เรากดเลือกหัวข้อที่ 2 และปรับการพับหน้าจอโน้ตบุ๊กตรงนี้นะครับ ให้เลือกเป็น Do Nothing ข้างหลังนะครับก็เลือกเหมือนกันได้เลยครับ เมื่อปรับเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากด save ด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ ปรับเสร็จแล้ว เวลาที่เรานะครับพับหน้าจอโน้ตบุ๊กนะครับ มันก็จะไม่ดับแบบนี้นะครับตรงนี้ก็ใช้งานสะดวกดีนะครับ จะได้ไม่ต้องกดเลื่อนเมาส์ กดแป้นพิมพ์บ่อยๆ ให้โน้ตบุ๊กจอติดนะครับ โอเคครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่อง BenzTech สอนใช้แอนดรอยด์ นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ